สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำร้อนปงอ่างนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามานะคะ จอดรถแล้ว มันเป็นน้ำร้อนนะคะ อยู่ในตรงกลางธรรมชาติเป็นป่าไม้นะคะ ว้าว นางสาวเนยเราวันนี้แต่งตัวสวยมากเลยนะคะ ข้างหลังค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ระวังลื่นนะคะ ขากล้องไว้ในรถนะคะ ไม่ได้เอามา โอ้โห นี่นะคะบ่อน้ำร้อนป่งอ่าง คือสามารถแช่ได้นะคะ
ห้องแช่น้ำแร่นะคะ
โอ้โห สามารถแช่ได้นะคะ มัน บ่อนี้51องศานะคะ บ่อนู้น58องศา ได้กินไข่อ่ะ ซื้อไข่มาต้ม แล้วมันแช่ตรงไหนอ่ะพี่ถ้าแช่น้ำร้อนอ่ะ
มีสาลายตัว ฮะสาลาย
สาลายไม่ตาย มันเตา มันไม่ใช่สาลาย มันเป็นเตา มันแช่ตรงไหนอ่ะพี่น้ำร้อน ข้างล่างเหรอคะ โอ้โหฝรั่งน้อยจมูกโด่งมากเลย จมูกแบบโด่งๆเนี่ย
นี่ไงเขาล้างบ่ออยู่บ่อนี้
อ๋อเขาทำความสะอาดบ่อนะคะ ที่เขาแช่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะ สามารถมาแช่น้ำร้อนนะคะ
น้ำร้อนมาก
แช่แบบไหนนอนแช่เหรอ
ใช่ มันแช่ในบ่อเลย ลงแช่น้ำบ่อนะคะ อ๋อ แช่น้ำร้อนป่งอ่างนะคะ
ข้าวมีอยากเล่นน้ำก็
โอ้โห เนี่ยเขาทำความสะอาดนะคะ เราก็จะไม่แช่แล้วนะคะ เรามีเวลาไม่เยอะนะคะ เราต้องกลับเชียงรายกันนะคะ ไม่ออกคลิปนานแล้วจำหนูได้ไหมเนี่ย วิวสวยมากเลยค่ะ น้ำอุ่นไหมพี่
นู่นเย็น
น้ำเย็นเหรอ
ที่นู่นก็อุ่น
น้ำเย็นนะคะ
ไม่เข้าขอทำความสะอาด
อันนี้เขาทำความสะอาดนะคะ เขาไม่ให้เข้า
อยู่โน่นนะท่านจะเสร็จเที่ยงนะ
มันก็จะเป็นธรรมชาติแล้วก็มี ร้านขายของกินร้านเล็กๆนะคะ
แคมป์ได้
คนที่มีเวลาก็สามารถมาแช่น้ำร้อนได้เลยนะคะ แต่วันนี้เขาทำความสะอาดน่าจะเสร็จประมาณเที่ยงนู่นนะคะ เราไม่มีเวลามากนะคะ เราต้องขับรถไปต่อแล้วนะคะ เราแค่ยังไงเราก็มาแล้วเราก็ต้องแวะมาดูด้วยนะคะ อาจจะมาทีนึงไม่ง่ายเลยไกลเกิน เราจะออกรถกันแล้วนะคะ โอ้รถเราเป็นคลิปเปิดหมดแล้วพี่ ธรรมชาติมากเลยนะคะ โอ้โหสวนลำไย ดกมากเลยอะลำไย นี่นะคะ หลังจากเราไป บ่อน้ำร้อนอะไรอะ <laughs> ลืมชื่อแล้วมาถึงนี่ <laughs> แล้วก็เราก็คือมาข้างทางคือวิวสวยมากนะคะ เราก็จอดถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะโคตรสวยเลยอะทุกคน ติดถนนอย่างนี้นะคะ คือทางผ่าน ปากตังพม่านะคะ โคตรสวยเลยอะภูเขามันเป็นแบบหมอกอะ ถ้าข้างบนมีแคมปิ้งก็ดีเนาะมันมีหมอกสวยมากเลยอะ ตอนนี้ก็จะออกจากที่นี่แล้วค่ะเดินทางต่อ ป้าเถอะเข้าทาง
ค่ะที่ข้างทางปากทางพม่าก็วิวสวยมากเลยนะคะ ก็เลยแวะถ่ายรูปค่ะ สามารถไปแวะถ่ายรูปได้เลยนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย